นะครับวันนี้เราก็จะมี เคสที่อยากให้ลูกค้านะครับตรวจเช็คนะครับสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าว นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับรถเกี่ยวนวดข้าวที่ นำมาเตรียมความพร้อมกับบริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวนะครับ ก็คือนะครับอยากให้เช็คตัวนี้ครับ ยางแท่นเครื่องนะครับ อ่า นี่ครับคือถ้าไม่ ถอดและขยับตัวเครื่องนะครับ เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่า สภาพของยางแท่นเครื่องเรานะครับ ขาดหรือไม่ อ่านะครับ ถ้ายางแท่นเครื่องขาดนะครับ จะส่งผลยังไง นะครับ ก็คือจะส่งผลให้นะครับ เวลาเราขับเคลื่อน นะครับ ที่อ่าเหมือนเหมือนรถจะไม่มีกำลังอ่าเหมือนสายพานมันหย่อน นะครับ แต่ถ้าขึ้นคาร์ตู้นวดนะครับอ่ารถก็จะขับเคลื่อนได้แรงยิ่งขึ้นนิดนึงนะครับอ่าเพราะสายพานมันจะตึงขึ้น นั่นก็แสดงว่ายางแท่นเครื่องเรานะครับอาอาจจะต้องอาแตกร้าวหรือว่าฉีกขาดแล้วนะครับทำให้เครื่องยนต์นะครับ สามารถขยับตัวได้นะครับ เพราะว่าตัวเฟืองขับที่เป็นตัวขับ ปั๊มเดินนะครับ ก็จะเป็นตัวมอเล่ของเครื่องนะครับ ถ้ายางแท่นเครื่องตัวนี้นะครับ เกิดการฉีกขาดนะครับ ความตึงของตัวนี้นะครับ ความตึงของลูกกลิ้งตึงสายพานนะครับ มันก็จะตึงอยู่ในระดับของมันนะครับ แต่เครื่องนะครับ ตัวโมเล่นะครับ จะขยับมาด้านหน้านะครับ ส่งผลให้ สายพานเฟืองขับนะครับ หย่อนนะครับ ส่งผลให้รถเกี่ยวเหมือนไม่มีกำลังนะครับ เหมือนกับสายพานมันหย่อนแล้วก็ทำให้รถเกี่ยวนะครับ ไม่มีกำลัง แต่พอเราขึ้นคาร์ตู้นวดนะครับ เครื่องยนต์นะครับ จะโดนดึงไปด้านหลังนะครับทำให้สายพานขับเคลื่อนตึงยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทำให้ขับเคลื่อนดีขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ เราก็ต้องควรตรวจเช็คถ้ายางแท่นเครื่องเราดี นะครับ สายพานนะครับก็จะมีความตึงอย่างสม่ำเสมอนะครับ และยังลดนะครับปัญหาของ การสึกหรอของสายพานนะครับ ขับเคลื่อนที่อายุการใช้งานจะลดน้อยลงไปด้วยนะครับ อันนี้อยากแนะนำให้ลูกค้านะครับ มีการตรวจเช็ค มันตรวจเช็คยางแท่นเครื่องนะครับ เป็นประจำ